สวัสดีครับ รีวิว Benelli นะครับ ที เอ็น ที สามร้อย นะครับ รถคันนี้เป็น Benelli ที เอ็น ที สามร้อย ตัว S นะครับ แต่งคาเฟ่นะครับ ยางยังเหลือเยอะนะครับ ยางยังสภาพดีนะครับ โซ่สเตอร์เปลี่ยนให้ใหม่ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ดูภายนอกนะครับ เอกสารครบโอนนะครับ คันนี้ภาษีปลายปี หกหก นะครับ ยังไม่ขาดนะครับ ช่วงปลายปลายปีนะครับ ชุดสีสวยนะครับคันนี้ ปั๊มติ๊กทำงานปกตินะครับ ไมล์วิ่งไป สามหมื่นห้าพัน นะครับ สามหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ไปฟังเสียงเครื่องนะครับ ทีเดียวติดนะครับ รถสวยครับคันนี้ สภาพดี เป็นท่อเดิมผ่านะครับคันนี้ ระบบไฟติดครบนะครับ แต่ติดนะครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับ ไฟหน้า อ่า ไฟหน้าติดนะครับ ดูรถได้ที่บางบัวทองนะครับ นนทบุรี คันนี้เท่ๆเลยครับ ขับไปไหนใครก็มองนะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามเฟซน้องก้าวด้วยน้องเกลด้วยนะครับ ติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า ศูนย์ ขอบคุณครับ